ได้เวลาเปิดตัวบอ ว่าที่แบ็คที่ลิเวอร์พูลแทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนใช่ไหมแชท เจเรมี่ว่ะบอ เจเรมี่ฟิมพรองว่ะบอเชียบลู เลเวอร์คูเซนแชมป์เก่าบอ เจเรมี่ฟิมพลงโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะซื้อแพทริกชิก มาลองดูที่ทุกคนเคยบอกไม่รู้ตัวเท่าไหร่มีไหนคนไหนใส่เค็มไหมโบ เฮ้ยเอา engine ดีกว่าไหมจี 65,000 engine let's go โอเคแชทแล้วได้ squad แล้วโบผมใช้ฟันเดอร์ซาเป็นโกนะครับก็คือตัวเดิมไม่ได้เปลี่ยนแล้วก็วันนี้ผมอยากลองฮุลลิตกับไกเซโดนะครับผมได้ยินข่าวดีกับไกเซโดมาเยอะมากนะครับโบแล้วก็กองหน้าผมไปใช้อีซักนะครับที่เปิดได้แต่ว่ายังไม่เคยมีโอกาสได้เล่นเลยนะครับโบแล้วก็มีแพทริกชิกนะ promo ใหม่แล้วก็มี ฮุดนะสเวนจ้าฮุดนะครับโบเล่น playmaker แล้วก็ผมอีโวมาต้า passion นะครับแผงหลัง back four ยกเครื่องใหม่หมดไมจีฟิล์มปง SBC ฮินคาพี่ของเลเวอร์นะชลอตเตอร์เบกจากดอร์ทมุนแล้วก็กิมาโดแบ็กซ้ายนะครับโบเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะตัวไหนจะเข้ามือหรือว่า ตัวไหนจะสร้างความประทับใจให้กับเราบ้างนะครับทุกคนก็เดี๋ยวมาลุยกันโบ โฟกัสโบโฟกัสแพทริกชิกเมจี แพทริกชิกโบ here we go โฮแชท ผมเจอโจก้าโบยโต้แต่เกมแรกเลยเหรอ แต่บอลดีป่ะโบเพื่อนโอ้ยได้อยู่โบ กุลิกูคว่ำไปแล้วแม่จี มาต้าชิก ชิก ชิกบอกเจอ VVD ไม่ไหวว่ะโบ ใช้มีใครดูทันไหม ล่างไหนวะ ปีปงอธิสิเพต ชิบหายฉายวันนี้ อันทิซิเพตฮิงคาพีเย่ สวยอีสัก ผมไปชิปผมไปชิปผมไปชิป วัดชิก วืดเดอะบอล แดมสวยจัดเมจี โพเลเอา อู้ มาตาจะโดนเทนแดกอยู่แล้วเมจี Let's go ชิคแดมาแล้วว่ะ อาติกิเต้หรืออองลีทีวายผมว่าอองลีทีวายว่ะฉัน Damn this guy move keeper merchant กิมาโด please อ่า dude เฮ้ยเอ้ยไม่โกไม่เอาโกออกมา เอาออกโหคนมาต้า ปั่นด้วยขวาออกไหมจี โหมันโหโบมันส่งตัวที่ผมไม่ได้อยากได้สักตัวเลยอะตอนเนี้ย ผมเลยโดนละ โดนแล้วโบ มันไม่ส่งตัวที่ผมอยากได้อะผมเลยเสียบอลเลยอะไม่รู้ใครเจอปัญหามันผมปะผมว่าผมคงต้องผมพงปงแล้วก็ gameplay ภาคนี้คือแบบว่า โอเอชิก please ผมเลือกเสาแรกกันนะโบแม่งขนาดมันขยับโกนะ Damn ชิค please ชิค pick up your form โบโบ Oh my god โบ ผมไม่สามารถยิงผ่านกูตัวได้เมจี It's all over chat <laughs> It's all over โบ เอ้ย ตอนนี้ผมมีปัญหาคือ body type ของชิคไว้แล้วก็ อ๋อฟิมปง what are you doing ฟิมปง <laughs> What are you doing ฟิมปงบอบอ What are you doing dude เรียบร้อย <laughs> ก็เลยลองชิคไปเลยโบอาจจะเก่งก็ได้อาจจะเก่งเกมอื่นก็ได้ ซึ่งเกมแรกโบ ปกติเวลาผมเล่นอะฝั่ง playmaker มันจะเงียบไปแล้วไง ผมว่าโหก็ insane อยู่นะ ก็ได้อยู่อะ โคอีสัก โคอีสักโค เฮ้ยทำไมมันถึงไม่ให้ทำไมมันถึงไม่แทงให้ชิกวะทำไมมันถึงให้มาต้าวะเพราะว่าผมกดสามเหลี่ยมแรงไปใช่ไหม เดี๋ยวผมลองแก้ดูก่อนนะ เรียบร้อยชลัตเตอร์เบรกฟาว จากไอ้ใครวะอีสักอะทำไมมันถึงไม่ให้ชิกวะ มันไม่ให้มาต้าเพราะอะไรโบผมกดสามเหลี่ยมแรงไปอะแต่ด้วย mechanic อะ Let's go อีสักเคไมจี ชิก your moment ชิก Let's go your moment แพทริก ชิก ชิก no way ชิกชิกแม่งก็คือแบบคือดวงวาสนาในการจะได้เกิดน้อยมากอะ แพทริกชิกไมจี Let's go โบ เรียบร้อยแพทริกแฮตทริกไมจี แฮตทริกแฮตทริกยัง มาต้าแฮตยิงแทนก็ได้วะโบ เฮวิโกมาต้าแพทริกยังไม่แฮตทริกบโบ น่า โบว่าทำไมเวลาเราเมื่อกี้จังหวะกระแทกที่เรากระแทกเข้าไปโดยเซนเตอร์แบ็กเราอะแต่เราไม่ได้บอลกลับคืนมาเลยนะเว้ย ทั้งที่เราแบบ manual กระแทกเลยนะเว้ยเมจิจะไม่ได้เฮียอะไรเมจิ สิ่งที่เราได้คือการแบบ สูญเสียทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างไปอเล็กซานเดอร์อีซักโบโบ here we go เพราะว่าแบบไอ้ first time to ball อะ ข้อสำคัญที่ผมได้เรียนรู้มันคือ timing ล้วนๆเลยเว้ย ถ้ามันถูก timing อะมันจะได้ถ้าเกิดมันผิด timing มันก็จะผิดไปเลยอะ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังกูเจอฟานไดคู่กับซาลีบามือหนึ่งอะเนี่ย เรียบร้อย เพิก ทำบ่อยไปมั้งเออ แพทริกชิคคือถูกสร้างมาให้โดน tackle ได้แค่หนึ่งทีแล้วคือตัวก็ปลิวไปเลยเงี้ยเหรอวะ Let's go ควรมาต้า เรียบร้อย kick off
Cole Palmer.
again ขอบคุณครับที่นาย BBD โคตรเก่ง ทิก yes วอลละแจม โคตร dirty goal เน่เป็นไงโบ ผมบอกโบแล้ว kick off ผมบอกโบแล้วเมจี <laughs> วู้ พิมปงเหรอ ผมว่าผมใส่ซัมบอต้าเหมือนเดิมก็ได้ ถ้าพิมปงจะเป็นแบบเนี้ย นี่แหละโบ dirty goal ผมก็ได้เขาก็ได้อะไรแบบเนี้ย นี่คือประตูที่เราได้กันจากเกมนี้นะเว้ยไอ้เหี้ยแบบส้นตีนส้นตีนอ่ะ จุดโทษ นี่คือประตูที่เราได้จากเกมแบบไม่ใช่ ส้นตีนสัสๆประตูแต่ละลูกอะ กองหน้าเดือดมากองหลังไม่รู้ทำไมเหมือนกัน Let's go อีซัก โฮอีซักโฮมา kick off รอบสองไปจี เฮ้ย เอาว่ะ หรือว่าจะแจ้งเกิดชิค ลูกพ่อ โอ้โหมันไม่ได้สักทีอ่ะ มันไม่ได้เลยว่ะโบ ผมว่าผมทำอะไรผิดพลาดละหรือไม่ก็มันก็ nerf แล้วมั้ง ลืมๆไปซะ โพล่า มันจบแล้วเพื่อน ทำไม่ได้แล้วเว้ย พิมพง พิมปง Let's go อีสัก Here we go อเล็กซานเดอร์ วันนี้เปิดได้ป๊อป ได้กิตเทน แล้วก็โดอัน รีวิวส่งท้ายโบแพทริกชิก good fodder โบ ไม่ produce อะไรเลยไมจี good fodder นะผมนะแพทริกชิก กิลมาโดโคตรผิดหวังโบ เซนเตอร์แบ็กพอก้อมแก้ม ฟิมปง โอเคอยู่ ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ได้อยู่ไมจีได้อยู่ ได้อยู่ดูได้อยู่ ประมาณนี้ พุทธก็ทรงๆโวโอเค
Polathekids, he's the one we trust. Chelsea's the squad, in Pola we must. He builds his team, no meta, just pride. Open those packs and let the luck collide. Polar pack luck, it's a daily grind.